สังคหวัตถุ ๔
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วดีใจจังเลยค่ะ วันนี้ยังคงเป็นเรื่องของหลักธรรมที่น่ารู้เช่นเคย แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ต้องอดใจรอสักครู่ เรามาทบทวนสิ่งที่ได้เรียนไปในครั้งที่แล้วกันก่อนค่ะ
จากหลักธรรมโอวาท3คือการไม่ทำความชั่ว การทำความดีและทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั้น สามารถแบ่งออกเป็นเบญจศีล การไม่ทำความชั่ว5ข้อ คือไม่รังแกสัตว์ ไม่ลักขโมย ไม่แย่งของรักของคนอื่น ไม่พูดจาโกหก และก็ไม่เสพสิ่งเสพติดทั้งหลาย ส่วนหลักธรรมที่สอนให้เราทำแต่ความดีคือเบญจธรรม ซึ่งมีอยู่5ข้อ ได้แก่ มีเมตตากรุณา ประกอบอาชีพสุจริต พอใจในคู่ครองของตน ซื่อสัตย์พูดแต่ความจริง มีสติรู้ผิดรู้ชอบ และการที่เราจะทำความดีได้นั้น จะต้องอาศัยคำว่า หิริโอตตัปปะ ซึ่งมีความหมายว่าความละอายและความเกรงกลัวต่อบาปค่ะ หลักธรรมเหล่านี้ ถ้าน้องๆได้ปฏิบัติตาม ก็จะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขค่ะ เอาละค่ะน้องๆ เรากลับมาสู่บทเรียนในวันนี้กันนะคะ ในวันนี้จะเป็นเรื่องของสังคหวัตถุ ๔ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆ คะ น้องๆ เคยมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นไหมคะ ลองออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิคะ ว่าน้องๆ ได้เคยช่วยเหลือผู้อื่นอย่างไรบ้าง
น้องๆรู้ไหมคะว่าการที่เรารู้จักมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นนั้นเป็นส่วนหนึ่งของหลักธรรมคำสอนของศาสนาพุทธด้วยนะคะ นั่นก็คือสังคหวัตถุ ๔ที่มีทาน ปิยวาจา อัตถจริยา และสมานัตตตาที่เป็นหลักธรรมที่ทำให้เกิดการปรารถนาสุข รู้จักสงเคราะห์และช่วยเหลือกันและกันในสังคมค่ะ เพื่อความเข้าใจมากขึ้น เราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยนะคะเมื่อถึงเวลาพักกลางวัน เพลินและพลอยเดินลงมารับประทานอาหารกลางวันที่โรงอาหาร วันนี้แม่ของเพลินทำกับข้าวให้เพลินตั้ง3อย่าง พลอยมากินด้วยกันนะ ขอบใจนะ เพลินมีน้ำใจมากเลย ตรงกับหลักธรรมที่อยู่ในสังคหวัตถุ ๔ที่หลวงตาเคยสอนเลย หลักธรรมอะไรเหรอพลอยหลักธรรมที่ว่าก็คือทาน ซึ่งก็คือการให้ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การเสียสละยังไงล่ะ นอกจากทานยังมีหลักธรรมอื่นอีกไหม มีสิจ๊ะ หลวงตาเคยสอนว่านอกจากทานแล้วก็ยังมีปิยวาจา นั่นก็คือการพูดด้วยคำสุภาพ ไม่พูดจาหยาบคาย อัตถจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์ให้สังคม สุดท้าย สมานัตตตา ก็คือการวางตัวให้เหมาะสมจ้ะ หลวงตาบอกว่าถ้าเราปฏิบัติตนเองได้ครบตามนี้ ก็จะทำให้เราเป็นที่รักของผู้อื่นจ้ะ ถ้าอย่างนั้นเพลินจะปฏิบัติตามที่หลวงตาสอนให้ครบ เพลินจะได้เป็นที่รักของผู้อื่น หลังจากที่น้องๆได้รู้จักกับสังคหวัตถุ 4กันไปบ้างแล้ว เรามาทำความเข้าใจกันอีกครั้งนะคะ สังคหวัตถุ 4คือวิธีปฏิบัติตนให้เป็นที่รักและเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วไปค่ะ ประกอบไปด้วย อย่างแรกคือทาน เป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นด้วยทรัพย์สิน เป็นการให้ด้วยน้ำใจและความปรารถนาดีค่ะ อย่างเช่น การที่เรานำสิ่งของหรือว่าเงินทองไปบริจาคให้คนยากไร้ นำสิ่งของไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมก็เช่นเดียวกันค่ะ
อย่างที่สองคือ ปิยวาจา นั่นก็คือการพูดจาไพเราะอ่อนหวาน ไม่พูดจาหยาบคาย ดูถูกผู้อื่นค่ะ อย่างเช่น การที่เราพูดจาไพเราะกับเพื่อนๆ ก็เป็นการผูกมิตรที่ดีนะคะ อย่างที่สามคือ อัตถจริยา ที่เป็นการทำประโยชน์ให้กับตนเอง ผู้อื่น และสังคมค่ะ อย่างเช่น เราช่วยกันเก็บขยะในชุมชนของเรา ช่วยคุณครู เพื่อนๆถือของ การที่เราบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่น ถือว่าเราเป็นผู้ที่มีน้ำใจนะคะ ส่วนอย่างสุดท้ายคือ สมานัตตตาค่ะ คือการทำตนให้เหมาะสมอย่างสม่ำเสมอ อย่างเช่น เวลาที่เราอยู่บ้าน เราทำตนเองเป็นคนดี มีสัมมาคารวะอยู่เสมอ เวลาที่เราไปโรงเรียน หรือออกมาข้างนอก เราก็ต้องเป็นคนดี มีสัมมาคารวะด้วยเช่นกันนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
เอาละค่ะ ทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาเฉลยกิจกรรมกันแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะ ว่าน้องๆตอบกันได้ถูกหรือเปล่าเอ่ย ข้อ 1 สังคหวัตถุ 4คืออะไร คำตอบก็คือ วิธีปฏิบัติตนให้เป็นที่รัก
ข้อ 2 สังคหวัตถุ 4ประกอบด้วยอะไรบ้าง คำตอบคือ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สมานัตตตาค่ะ เพราะสังคหวัตถุ 4ประกอบด้วย ทาน คือการแบ่งปัน และมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ปิยวาจา คือการพูดจาสุภาพไพเราะ อัตถจริยา คือการทำตนให้มีประโยชน์ และสมานัตตตา คือการทำตนเสมอต้นเสมอปลายค่ะ
เพลินพูดจาไพเราะถือว่าเป็นการปฏิบัติตามสังคหวัตถุ 4ในข้อใดคำตอบคือปิยวาจา ข้อ 4 ข้อใดคือความหมายของอัตถจริยาคำตอบคือการบำเพ็ญประโยชน์ เพราะอัตถจริยาก็หมายถึงการทำตนให้มีประโยชน์บำเพ็ญประโยชน์เพื่อผู้อื่นค่ะอย่างเช่นเราช่วยกันเก็บขยะที่ชายหาดเป็นต้นค่ะ วันนี้เราได้เรียนหลักธรรมในพระพุทธศาสนาในเรื่องสังคหวัตถุ 4น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนสิ่งที่เรียนไปแล้วนะคะและพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะมีอีกหลักธรรมที่คุณค่าแก่การเรียนรู้ค่ะก็คือคารวะธรรม 4จะมีความหมายว่าอย่างไรเรามาติดตามกันค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ